หนูดีมันด้วยจ้า
นักเรียนวันนี้เรามีนักเรียนใหม่มานะทุกคน เดี๋ยวครูจะแนะนำนักเรียนใหม่ให้
เฮ้ยมีนักเรียนใหม่มาด้วยพี่ดีตื่นเต้นจังเลย
เออจริงด้วยน้องไนล์เราจะมีเพื่อนใหม่แล้ว
เอ๊ะทำไมยังไม่มาเนี่ย นี่ก็ใกล้เวลาจะเรียนแล้วเนี่ย
ครูครับผมอยู่นี่ตั้งนานแล้วครับ
เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาตอนไหน
มองไม่เห็นเลย จืดจางมาก
ขุนเขามาอยู่ข้างหน้าหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้ขุนเขาแนะนำตัวนะ มาเลยขุนเขาแนะนำตัวเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อขุนเขาครับ
โอ้ชื่อขุนเขา แต่ว่าเอ๊ะทำไมชุดนักเรียนขุนเขาทำไมใส่ชุดนี้มาล่ะ
ดูสิน้องไนล์แต่งตัวอะไรไม่รู้ เสื้อก็ไม่ใช่เสื้อนักเรียนกางเกงอะไรไม่รู้ แถมยังเสื้อเหลืองอีกต่างหาก โอ้แว่นตานะ คือแบบมิติแบบอินิเชียนมากเลยอะดิจิตอลอะ
นั่นสิพี่ดีเป็นท่าทางดูมอซอยยังไงก็ไม่รู้ยังไม่คุ้นจังเลย เริ่มไม่อยากพูดด้วยแล้วสิ เริ่มไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วสิพี่ดี
อืมใช่ใช่
วันหลังเธอเด็กชายขุนเขาใส่ชุดนักเรียนให้มันเรียบร้อยนะ
ครับ
ไปนั่งที่ได้
ยินดีที่ฉันที่ได้รู้จักนะฉันชื่อขุนเขา ไม่เห็นสนใจเลยไม่ต้องสนใจ ไม่สิ
เอาได้เวลาเรียนแล้วทุกคน เอาดินสอขึ้นมานะนักเรียน ดินสอ
อยู่ไหนเนี่ย ใต้โต๊ะนี้หรือเปล่า ไม่มีเลยอะ ไม่มีเลยอะ มีแต่ marker น้องไนล์น้องไนล์มีดินสอให้พี่ยืมไหมอะ
มีอยู่พี่ดีแต่ว่าหนูมีแค่เดียวเนี่ยหนูก็ใช้อยู่ให้พี่ดีไม่ได้หรอก
น้องไนล์น้องไนล์พี่จะจำชื่อน้องไนล์ไปตลอดชีวิต
ของเราไหมเราให้ยืม
ฮะ ให้เราจริงๆเหรอ อ้าวแล้วทำไมเธอไม่ใช้ล่ะ
ฉันก็ใช้เหมือนกันแต่ฉันมีอันนึงนี่ไง
เฮ้ยดีจังเลย เธอพกดินสอ 2 อัน
แล้วก็พกมาเผื่อมีเหมือนมีเพื่อนในห้องลืมนั่นแหละ
ทุกคนมีปากกา มีดินสอแล้วก็ตั้งใจเรียน เดี๋ยวคุณครูจะสอนนะ2 บวก 2เท่ากับ อะไรตอบตรงนี้นะ5 บวก 5เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนเติมลงในช่องว่างนะ10 บวก 10 10 บวก 10นะ10 10 10
หิวน้ำจังเลยคอแห้งจังเลย กินน้ำดีกว่า ไม่มีเลยเฮ้ยแย่แล้วลืมขวดน้ำมาขอพี่ดีดีกว่าพี่ดีพี่ดีฮะ
พี่นะ อะไร พี่ก็หิวน้ำจะตายแล้วเนี่ย
ฮะพี่ดีก็ลืมเอามาเหมือนกันเหรอเนี่ย เฮ้ยทำยังไงดีเราสองคน ฮะ
เอาของฉันไปก่อนไหม
โอ้โห เด็กชายขุนเขาเตรียมกระติกน้ำมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้โห ฉันก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยคนอะไรเอากระติกน้ำมาประมาณ 2-3 อัน
ใช่แล้วพี่ดีขอบคุณนะขุนเขา
ฉันก็พบมาเผื่อมีเพื่อนในห้องเรียนนั่นแหละ
โอ้โห เด็กชายขุนเขาเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะเนี่ยดินสอก็พกมาตั้งหลายอันมาเผื่อเพื่อนกระติกน้ำก็ยังพกมาตั้งหลายอันมาเผื่อเพื่อนที่ลืมอีกโอ้เธออะมีน้ำใจจริงๆเลยนะขุนเขา
น้องนายเราไม่ควรตอนแรกเราไม่ควรไปว่าเขาแบบนั้นเลย
ใช่พี่ดี ใช่แล้วพี่ดีเขามีน้ำใจจริงๆเนาะ
2 บวก 5นะนักเรียน
ได้ 7
เอานักเรียนหมดเวลาแล้วชั่วโมงนี้นะต่อไปเดี๋ยวจะเจอกับครูพละท่านอื่นนะท่านนี้หมดแล้ว
คุณครูคะหนูขออนุญาตพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้เธอจะพูดอะไรเด็กหญิงหนูดี
คือ หนูอยากขอโทษขุนเขาค่ะที่หนูกับน้องไนล์นินทาขุนเขาไม่อยากคบกับขุนเขาเพราะว่าขุนเขา จนเสื้อก็เก่าแว่นก็ ตลก ใช่ไหม มันดูไม่ค่อยดิจิตอลเลยค่ะ มันก็ดิจิตอลด้วยเหรอ ขอโทษนะขุนเขา
ขอโทษนะ
เราขอโทษนะขุนเขาที่มองขุนเขาผิดไป ไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันที่สำคัญนะเด็กๆอย่ามองคนที่ภายนอกเห็นไหมถ้าเรามองคนที่ภายนอกอ่ะเราจะไม่รู้จิตใจเขาเลยว่าข้างในเขาเป็นยังไงใช่ไหมเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครูเพ็ญศรี รบกวนหน่อยครับ
ว่าไงคะท่านผอ.
โอ้
สมชาย
ไม่มีอะไรหรอกครับผมมารับลูกครับเรียนเลิกแล้วใช่ไหม
ลูกผอ.คนไหนคะ
คนนั้นนะครับคนที่เอากระติกน้ำมาสามอันนะครับ นี่ไงคนนี้ไง
เอ้ยอย่าบอกนะว่าเด็กชายขุนเขาอ่ะเป็นลูกผอ.สมชายเหรอ
ฮะ ดิจิตอลมากเลย
ใช่ ท่านผอ.คะอ่ะโอเคค่ะรับน้องกลับได้เลยค่ะ
ไปกลับบ้านเราลูกดิจิตอลมากเลย
ค่ะดิจิตอลมากเลย
กลับก่อนนะครับ
ผอ.คะวันหลังซักเสื้อใส่ให้เตอร์ด้วยนะคะ
อ๋อพอดีว่าเขาไปปฏิบัติธรรมมาครับ
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปปฏิบัติธรรมต่อ
โห
ครับผมใช่ครับในสวดมนต์โชว์สิ
โอ้โห
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ได้เห็นไหมครับ
โอ้โห ดิจิตอลมากเลยค่ะท่านผอ.
ไปก่อนนะครับเด็กๆบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายโอ้โห